Black Devil Black Devil เฮ้ย ลูซิเฟอร์โอ้โห โอ้
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
มันไม่ ถูกว่ะนุ่ม
Baby's bad, oh baby's hella bad.
เออ
After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that?
บอมนะ นั่นไง
I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play.
สวัสดีครับผมนพพรสองพันเจ็ดนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ละหารอีกแล้วนะ ลองดูนี้ก็เดือนสิงหากลางกลางเดือนนะครับ มากับไต่หนุ่มอีกแล้วฮะไต่หนุ่มบอกว่าลมเงียบครับ ใช่ลมเงียบฝนเต็มๆครับฝนเต็มๆปล่อยให้คนอื่นเข้ามาก่อนครับ เป็นไงครับให้เขาลื้อก่อนเขาจัดกันไปแบบงามๆทั้งนั้นตอนนี้เหลือก็ อย่างที่เห็นนะฮะตอนนี้ก็ถึงก็ยืนกันอยู่พักใหญ่แล้วขาแข็งนะฮะ ยังไม่ได้ตีสักไม้เลยครับทริปนี้ก็อยู่กันยาวๆสักกี่วันดีต้องถามไต่หนุ่มครับ อยู่กันให้เละไปข้างครับรอบนี้ ปฏิปฏิ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานกันครับนะนะ วันนี้มากันสองคนคนอื่นเขาไปงานแข่งกันหมด นะครับ ทิ้งทิ้งที่เก่าๆไว้ให้เราเก็บครับเดี๋ยวเราจะตามเก็บให้นะฮะ นี่ในคันทริปนี้ที่นำมาใช้ก็จะเป็น Black Devil Lucifer นะครับ แล้วก็ Black Devil แล้วก็รุ่น Demon แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Skyfall นะครับตัวนี้ผมจับคู่กับ Demon เหมือนกัน ใส่กบกันลม หกจุดห้า เซนนะครับ เดี๋ยวต้องมา ทดสอบนะฮะดูที่ว่าไต่หนุ่มจะพาให้โดนแบบเจ็บๆหรือว่าปลาเจ็บหรือเราเจ็บกันนะครับ มันจะกัดยังไงมันก็ต้องกัด เฮ้ยแม่มันว่าเห็นว่าเห็นตัวเลย อืม มาลูกมา กลัวจะเข้าดิหกเวลาน้อยบ้านไกล เออ บอมนะ นั่นไง บอกแล้วว่าบั้มไง เดินเร็วซะด้วยนะลูกอ่ะ สองตัวสองตัวปลามีสองตัว กันลม ช่องนี้สวยจัดแบ็คเดวิลจี้ไป บึ้ม ตุ้มโอ้ย เดินหน้าหน่อย ไปแล้ว เฮ้ยนี่มาไงตัวดำปีเลยหนุ่ม ชนเหยื่อกระเด็นขึ้นอ่ะ ไอ้นี่ขึ้นค้างเลยนะไอ้นี่ตัวดำนะเนี่ย เฮ้ย มันทันแค่ตอนลูก อ่า มันกัดแล้วมันไปเลยวะหนุ่ม ตัวใหญ่นะตัวเนี้ย โอ้สะเทือนข้างตัวเนี้ย สะเทือนใจสะเทือนใจเลย ไม่มา แม่ยังไม่อุ๊ย เฮีย มือหมุนแม่งกระเด็นเลยอะ <coughs> มือหมุนหลุดมือเลยนะไอ้ศาสตร์ กูตีแล้วเล่นกูมือหมุนหลุดมือเลย สัตว์ตัวใหญ่ไล่ตัวเล็ก ตัวเล็กกูจะเก็บทิ้งอีกเวง มาใหม่ดิมาใหม่ดิ
Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away.
โอ้ย ตัวเท่าแขน
Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the glow
ไอตัวใหญ่นะ
up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
ฮะ ถูกจริงว่ากินไปถูกไป ไอตัวใหญ่มาอีกแล้ว ใช่ไหม
Got a fine
ตัวใหญ่มาอีกแล้วเห็นไหม
minds kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get
โอ้ย
the dopamine inside triggers fast once she's naked.
โอ้ยมันไม่ถูกว่ะนุ่ม
Say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement.
สวยจัดช็อตเนี้ย
She got a bad little waist, and we tearing down this place.
เรียบ
Liquor that we chase,
เรียบร้อย
Baby, I don't need no space. Coming closer
เฮ้ย
and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex,
ถ้าถ้าตีจีจี้มันปั๊บมันเอาปั๊บเลย เราต้องจัดเบ็ดใหญ่เลย ขึ้นไม่ได้ดูดิ ใช่ป่ะ <laughs> ออกไปนิดนึงไปเรื่อย กินเลย ตกใส่สลายสัตว์เลย อันนี้แบ็คเดวิล แบ็คเดวิลแบ็คเดวิลไอ้ โลซีฟ่าโอ้โห ไม่ได้สู้ไอ้ดง โอ้โห โอ้โห โอ้ยดูดิมันจะขึ้นมากินยังไง แป๊บหนึ่งก่อน นี่ครับนะนะ สายกันลมห้าโอ ตัวแรกเปิดมาก่อน ย้อนโอ้โหสวิงแล้วเนี่ย โอ้ย สุดเลย เอา เอากันครับ โอ้โห เหยื่อค้างบนสลายดิ้นดิ้นอยู่บนสลาย โอ้โห มามานะ โอ้โหดูดกระชากออกไปเลย Black Devil ไม่ต้องลงครับสิบหก สามสิบเจ็ดฟุตสองนะครับลอกเป็น ลูซีเฟอร์นะครับ Black Devil เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้เกียร์ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับลูกปืน สิบสองบวกหนึ่งนะ เบรกเจ็ดกิโล ไม่มีให้ออกครับแบบนี้ แล้วก็ไม่ให้ลงด้วยนะครับ โอ้มันทางของเขาเลยนะงานสาหร่ายนะตัวนี้ Black Devil ต้องยอมจริงๆโอเคเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ โอ้ยนี่มันใครเนาะมันทำให้เข็ดนี่นะนะดูขอแคบกล้องหน่อย นะ TikTok เข้ามาดูใกล้ๆเลย TikTok หน่อยฮะ นี่ดูใครเนี่ยบอกหน่อยว่าใคร เห็นไหมปลากินเบ็ดมาแล้วนะกันลมใส่ยังเอาอยู่นะ บอกให้เลยนะปลาปล่อยระวังตัวให้ดี เออแผลไม่ใหม่นะ ดูแผล gripper นะเดี๋ยวหาว่า โมนะถามไต่งี้คนเขาได้ไปยัง เรียบร้อยปลาไข่รายงานตัวด้วยโอ้ยปลาไข่ตัวเนี้ยดูลายบอกหน่อย นี่ครับ โอ้โห แผล gripper ยัง สักสองวันได้ไหมหนุ่ม นะขึ้นมาดูดเลยนะครับดู ดูตัวแรงดีจริงๆตัวนี้ นี่นะครับ สายกันลม เอาอยู่นะฮะปลาปล่อยอะครับบอกเลย ฝากสวิงคืนไต่ก่อน แหมพอได้ดูดูลายหน่อยเอาดูสองด้านเลยปลาใครช่วยรายงานตัวหน่อยนะครับ ผมมาจัดซ้ำให้แล้วนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งคู่กับคันเบ็ดสักครู่ครับ
Imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me.
ไต่ว่าไงนะ มาที่หลังเขา ไอ้หนู <laughs> พามาตีปลาเก่าเขาอีกแล้ว หาข้อสิงสิงหน่อยสิไต่ โอ้ยนี่ตั้งแต่เช้าเลยครับโอ้เอามาเก็บปลาปล่อยเขาไม่รู้ของใครนะรายงานตัวด้วยนะ เดี๋ยวดูคู่มันหน่อยนะดูอย่างเงี้ย เหยื่อมันค้างนะครับไต่ยังว่าพี่ต้องทำอะไร เหยื่อมันค้างอยู่กับยอดสาหร่ายแล้วผมเขย่าเขย่า มันเหมือนขึ้นมานิดเดียวอะดึงยวบลงไปเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสายกันลมขนาด หกจุดห้า เซนนะครับน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กรัมเบ็ด ห้า โองานดัดมือนะครับ นี่อ่ะดูอีกทีนะฝาก ฝาก gripper ไปด้วยนะครับของ เน็ก นะครับนี่ครับจากค่าย พี เอส Group นะครับขอบคุณบริษัทนะครับที่ให้คันผมมาทดสอบนะครับ ผ่านผมบอกเลยนะนะไม่เชื่อผมตามใจ ชั่วโมงนี้ต้นทุนพันกว่าบาท สองพันแม่งเด็ดสุดละ ไม่ต้องสู้ไม่ต้องลงกันเลยครับ สำหรับน้องๆมือใหม่ผมบอกได้เลยว่าอะไหล่มี support ทุกชิ้นนะครับสำหรับรอก ลูซิเฟอร์เดมอนนะครับแดคูล่า มีทุกชิ้นซื้อได้เลยครับตอนนี้บอกเลยซ่อมที่คลินิกดูแลรักษารอกผมนี่แหละครับเอาเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันครับ คู่ จิบอยู่นอกนะ ลงไป ป่ะ ไม่ต้องปล่อย ฮะไปพักกลางวันกันก่อนครับกินอาหารเที่ยงเดี๋ยวมาดูว่าที่นี่มีอะไรกินบ้างนะครับ ต้องเก่าเข้าใหม่เราก่อนดูกันดิ ต้องเอากันลมไปถาม ลมแม่งแรงวะนุ่ม อยู่ลูก แม่ มันง่ายอย่างนั้นเลยหรือหนุ่ม อยู่เลยตุ้มมาเออมึงจูดกูละ
Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.